น้องเคนเป็นเด็กตลก
โอ้โห น้องเคน
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่นั่นที่
ที่ไหนลูก
Mini Zoo นะครับ วันนี้เราจะมาต่อสู้ไดโนเสาร์กินข้าวกันจะก็
จะได้ยินไหมเนี่ย <laughs> วันนี้อยู่ที่ Mini Zoo นะครับ เป็น Mini Zoo แถวแถวสายสาม ชื่อ Musketeer Sport Club เนาะ จะเริ่มแบบเป็นน่ารักน่ารักแล้ว เมื่อกี้จะเป็นแบบว่าสมจริง อ๋อ มีที่ให้ขี่ โอ้โอ้โอ้ เมามันมากเลยนะลูก
ไข่แตกพอดี
เฮ้ย ไปขอพ่อไปดูให้มันทั่วหน่อยนะลูก
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
นี่อันนี้มันเป็นแค่จำลองนะ เดี๋ยวจะมีสัตว์จริงๆด้วยนะ เฮ้ย นั่นอะไรอะ ตรงเก้าอี้น่ะ น้องเคนเห็นเปล่า
เห็นแล้ว
เคนเห็นแล้วเหรอ ให้ทายว่ามันคืออะไรครับผู้ชม ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด นั่นไง ที่แท้เป็นนกยูง นกยูงมาเดินเล่นได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห นกยูง พ่อไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยหรอก นกยูงตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นอีกหรือเปล่า มาทางนี้มา พาพ่อไปเดินดูให้ทั่วหน่อย ขึ้นได้เลยครับ ไหน หมุนมาเลย อาฮ่า <laughs> ยีราฟนะครับ ยีราฟ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ระวัง ระวังไงหลัง ชิงช้าสีสวย ตรงนี้จะเป็นแบบว่าโซนของเด็กจริงๆอ่ะ สีสันจะเยอะนิดนึง
แต่เมื่อกี้กันเห็นผู้ใหญ่มันนั่งอ่ะ
อ่า ผู้ใหญ่ก็นั่งได้ครับ อันนี้เขาไม่ได้ห้ามชิงช้านะลูก มา let's go ดูให้ทั่วเลยไป ที่ต่อไปเราจะไปไหนกันนะ ตรงนี้ก็จะมีร้านด้วยนะครับ เป็นร้านอาหาร Musketeer Cuisine นะครับ Musketeer Cuisine เป็นร้านอาหาร โอ้โห
ตีลังกาด้วยอ่ะดูดิ
นึก ตัวนั้นนี่เหมือน มนุษย์ค้างคาว โอ้โห นี่นกมาคอ โอ้เสียงดัง The Hulk อะลูก อะไรอะ The Hulk ที่น้องเคนชอบ ตัวใหญ่มากเลย ไหนไปยืนใกล้ๆสิ สูงแค่หัวเข่าเขาเองอะลูกอะ น้องเคนทำอะไรลูก
ระวังนะพี่ลงมา
เห็นฮิปโป เห็นฮิปโปก็ขอขี่ซะหน่อย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนดีไหมเราไปดูว่าในร้านอาหารเขาเป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้มีร้านกาแฟนะพ่อ
อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปพักทานอาหารกันก่อน
โอเค
เราเข้าในร้านนี้เลยเหรอ อ๋อ แต่นี่มัน coffee นะ มันไม่ใช่ cuisine นะ
รู้สึกมันจะมี
อ๋อ สั่งได้นะครับ นั่งตรงนี้ก็สั่งไปที่ร้าน cuisine ได้ด้วยเหรอ นี่มีเมนูอะไรบ้างอะแม่
เป็นพวกขนมปังอันนี้คือ morning set แต่ไม่รู้ตอนนี้จะมีขายหรือเปล่า
อ่า ตอนนี้ไม่ใช่ morning แล้วเนาะ แล้วอันนี้อะไรอะฮะ
นี้เป็นขนมแล้วล่ะ
อ๋อ มีขนม ตอนนี้หิวข้าวอ่ะ อยากกินข้าวอ่ะ มีไหมที่นี่
เวลานี้ยังมีพวกอาหารขายอยู่ไหมคะ
สั่งได้ปะ เห็นไหมต้องไปร้านโน้น
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปดูสวนสัตว์ครั้งนี้กันเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูสัตว์กันต่อนี่คือไปดู สัตว์จริงๆแล้วเนาะ ห้ามแย่รังแกสัตว์ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มมาทานข้างในด้วยนะครับอ่าตอนนี้เรามาถึงโซน
ไม่เอาอาหารเครื่องดื่มเลย
สวนสัตว์ Mini Zoo แล้วไปพาพ่อไปไหนลูก ครับลูก
อยากให้อาหารสัตว์
อยากให้อาหารสัตว์เหรอ เอ๊น้องเคนจะให้อะไรอ่ะลูก
นี่ไง
บอกแม่แน่
อาหารปลามันมีปลาเหรอ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะสิอยู่ในบ่อแล้วมั้งลูกอาหารปลาสงสัยจะเสร็จ พวกสัตว์น้อยๆในนี้หมดละมั้ง
พ่อพ่อสามารถเข้าไปได้ด้วยเนี่ย
ครับ เข้าไปสิ แต่ว่าเคนจะให้อาหารสัตว์ไม่ใช่เหรอ เคนไม่เอาอาหารสัตว์ไปด้วยเหรอ
จริงด้วย ยี่สิบบาทครับ
นี่นะครับมีที่ ให้หยิบอาหารสัตว์ไปได้เลยแล้วก็หย่อนเงินเข้าไปในนี้ครับในตู้เล็กในยี่สิบบาทเนาะ เราก็สามารถที่จะนำอาหาร ปลาไปให้ได้แล้วนี่เป็นขวดแบบนี้ ขวดขวดขวด อ่า
บาทที่ไหน
อ้าวระวังตกไปนะคนนี้แม่ดูด้วย พ่อว่านะเขาให้อาหารปลากันตรงนู้นหรือเปล่าลูกไปเดินไปดูไป เฮ้ยน้องเคนเราเดินผ่านอะไรมาหรือเปล่าเมื่อกี้ จิงโจ้น้องเคนเคยเห็นจิงโจ้ยังลูก
เห็นเห็นแล้ว
เฮ้ยแต่จิงโจ้ตัวนี้ทำไมมันผอมจังเลยน้องเคนไปดูใกล้ๆเลย จิงโจ้เนี่ยขาเขาขาหลังเขาจะใหญ่มากขาหน้าจะเล็กๆนะลูก ดูสิเห็นไหม อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม น้องเคนอย่าเข้าไปใกล้มากนะลูกเดี๋ยวเขาเอาหมัดต่อยออกมาจากลวดโอเค เว้นระยะหน่อย นี่คือเป็ดเทศนะครับ เป็ดเทศโชว์ตัวหน่อยนะครับ ดูมันนอนเนี่ย น่ารักมากเลย
พ่อตัวอะไรเนี่ยทำไมมันดูน่ากลัวจังไหน
อ๋อนี่ก็คือเป็ดเทศเหมือนกันหรือเปล่าเพราะดูหน่อยได้แต่ว่ามันหลับอยู่นะ หลับอยู่นะลูกอย่าไปกวนมันล่ะ เอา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 กระดิกหางเลย เห็นไปเรียกมาหรือเปล่าลูก
ไม่เรียกเลย
<laughs> ตรงจริงตรงนู้นน่ะ ฝั่งตรงข้ามทางนู้นนะเขาก็มีที่ให้เดินอีกนะ เคนอยากจะไปเดินเล่นไหมล่ะอ๋อแต่เขาบอกว่าห้ามเข้าลูกทางนู้นนะทางเข้ามาอยู่ทางนู้นนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าธรรมชาติแล้วนะ ธรรมชาติดีมากเลยอ่ะอากาศก็เย็น ไม่ร้อนเลย เฮ้ยโยดีๆนะโลก
เย้เย้ ตกเป็นพอดี
เดี๋ยวไม่ใช่โยแล้วตัวเองลงไปในน้ำด้วยไม่เอานะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมีจิ้งโจ้เผือกด้วย
ดูโจ๊กเครื่องไหน
นี่เต่าเต่าเต่าตัวใหญ่มากเลยเต่า
ฮัลโหล
อย่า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 เข้าไปใกล้นะงับนิ้วขาดเลยนะเต่าเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเห็นเขาช้าๆแต่เวลาเขางับเขาเร็วมากนะลูก เราจะบอกให้ว่าเขางับแล้วนิ้วขาดเลยอะจริงๆเต่านี่ปากมันคมมากนะนี่คือจิงโจ้เผือกนะลูก
เขากระโดดเข้าไปแล้วอ่ะ
แอบอยู่ด้านหลัง เหมือนหนูยักษ์เลยอะลูกดูดิ อากาศเย็นตรงนี้อากาศเย็นแล้วอากาศดีมากเลยครับ ไม่เหม็นน่ะปกติเรามาที่สวนสัตว์ใช่ไหมปกติเรามาที่สวนสัตว์มันจะเหม็นเหม็นป่ะแม่ อันนี้ไม่เหม็นนะเขาทำดีหรือว่าเราใส่แมส เคนเหม็นไหมเหม็นไหมลูกไม่มีกลิ่นเลยนะถือว่าทำได้ดีนะ เขาทำให้แสดงว่าเขาบริหารจัดการเรื่องของพวกมูลสัตว์อะไรต่างๆได้ดีนะมันไม่มีกลิ่นเหม็นเท่าไหร่ ด้านในทางนู้นเหมือนมีอควาเรียมอีกนะ โอ้โห เจ๊แจ้วมาก อ่าน้องเคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับน้องเคนบอกลาผู้ชมหน่อยแล้ว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะครับ <laughs> โอเคลูก